เอามาใกล้ๆแม่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งหันหน้ามายิ้มให้แม่ก่อน
เต้นให้แม่ดูสองที
อ่ะเต้นให้แม่ดูสองทีก่อนจึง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 ตึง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  ไปแม่จะเข็นไปแล้ว
ไปไปถึงแล้วมาเต้นสองทีแล้วนะ ไปเข็นมาทางโน้นสิ
เข็นมาทางนี้ ไหนมาดูดิ
ไปเข็นมาให้แม่เร็วแล้วไปเต้นสองทีด้วยนะ ไปเร็วๆแม่รออยู่นะนะ
เร็วๆแม่รออยู่ เอามาไหมเร็วๆ มาเอามาให้แม่เต้นสองทีก่อนตึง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  ไป หนึ่ง
ไปเก็บมาทำไม
มาเต้นสองทีให้แม่ดูด้วย
เอาไปให้แม่ก่อน